สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราอยู่ที่ไหน เรากำลังจะไปเช็คอินโรงแรมเหรอไม่ใช่ เราอยู่ที่คลับเฮาส์แห่งหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นของเราหมดเลย
ไม่ใช่คลับเฮาส์แห่งหนึ่งเขาชื่อว่าบ้านพักอันเนี้ยเป็นพูลวิลล่าอยู่ที่เขาใหญ่
ชื่อคลับเฮาส์
ชื่อว่า Club House เขาใหญ่พูลวิลล่าค่ะ
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ
ที่ชื่อนี้เพราะว่ามันเป็นพูลวิลล่าก็คือที่เนี่ยเขามีหนึ่งหลังนะคะ ดีมากเลยก็คือว่า
เพราะหนึ่งหลังหมายถึงว่าจอง
เรา
ต้องเหมาเหรอ
ถ้าใครมาจองก็คือเหมาทั้งหลังก็เป็นบ้านใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยมากันเยอะใช่ไหมเราก็พอดีเลยอ่ะเราก็จะมีสระว่ายน้ำที่เป็นของเราเองตรงกลางเดี๋ยวจะพาไปดูมันก็จะมีเหมือน3อาคารนะ3
เอาจริงเหรอ
อย่างแรกเข้ามาเลยค่ะ
อาคาร
เจอนี่ โต๊ะมีเล่นอันนี้ด้วย แล้วก็ถ้าพลิกเป็นโต๊ะสนุกด้วยค่ะ
เหรอพลิกอะไรพลิกอะไร
ไม่
อ่ะพลิก
พลิกก่อน
เดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่เดี๋ยว
หยุดเล่นก่อนเดี๋ยวจะพลิกให้ดู นี่นะคะ แล้วปิดอันนี้ก่อนวันนี้มันให้ลม แล้วก็ดึงตรงนี้เก็บ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่เหรอฮะ
คนนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
พอดีเมื่อกี้แม่บ้านมาชี้แนะแล้วค่ะ แล้วคนนี้ก็เป็นคนรับฟังอยู่คนนึง
ชี้แนะ
ก็ต้องเอาอันนี้ออกด้วย
<laughs> ถ้าไม่ใช่คำว่าชี้แนะแปลกๆป่ะ
ไม่มีใครสนใจ แล้วก็เอาอันนี้ออกอ่ะ
อันนี้เก็บไว้ไหนอ่ะ
นี่ถือไว้ก่อน
โอ้ยมีลูกสนุกด้วย
แล้วก็ดีมากเวลาเล่นเราเขาเลื่อนคะแนนอย่างนี้ได้
นี่เขาเรียกว่าลูกพูกับลูกไม่สนุก
นี่นะคะก็ดึงตรงนี้นะคะ อ่ะ พร้อมยังนะก้อยหมุนแล้วนะ
หนึ่ง
หมุนแล้วนะ
ปึ๊บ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 งั้นเราก็เล่นสนุกไปเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เออ เป็นไงเขาเพิ่งซื้อแล้วมาลงแม่บ้านบอก
เจ๋งมากเจ๋งมากเอามาเพื่อให้เราต้อนรับเราโดยเฉพาะ
เอาเหรอ
ถูกแน่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ยจิ๋ว
เฮ้ยสุดยอด มาตามมาดูต่อนี่ ในนี้
ไม้ปิงปอง
มีปิงปองแต่ไม่มีโต๊ะปิงปอง
เฮ้ย
มีหน้าปิงปอง
ก็เนี่ยไงโต๊ะปิงปอง
ไม่มีหน้าปิงปองพิงอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีโต๊ะ
เอามาต่อตอนนี้อ๋อ
เอามาแปะหรือเปล่านี่มาดูต่อนี่ห้องนี้อ่ะก็เหมือนเป็น หนึ่งเหมือนหนึ่งอาคารใช่ไหมก็จะเป็นเหมือนกับมีครัว มีนั่งเล่นใช่ไหมมีนั่งเล่นมีโต๊ะอาหารแล้วตรงนู้นเป็นครัวครัวก็คือมีครบทุกอย่างมีเตาไปดูไหม ครบครันมากคือครบครันสุดๆแล้วก็ทั้งหมดเป็นของเราส่วนตัวนะคะ มาได้ทั้งแต่เด็กจนถึงอาม่าเลยนี่ในนี้ก็จะมีเครื่องครัวเขามีให้ใช้หมดเลยหม้อทอดไฟฟ้าไมโครเวฟหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปัง
โอ้โห
คุ้มมากค่ะ
ซิงค์นี่มีเตามีฮูดแล้วก็อุปกรณ์ครัวทั้งหมดมีครบหมดเลยอยู่ในตู้
ในลิ้นชักนี่ก็มีแต่ช้อนส้อมหมด
มีจานชามมีอะไรหมดทุกอย่าง มีครกด้วยถ้าใครจะเอาส้มตำมาตำก็มีครกด้วย
โอ้สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นยังไม่เห็นสระว่ายน้ำเลยตั้งแต่มาเนี่ยไปดูเร็วไปดู สระส่วนตัวสระใหญ่มากสระใหญ่มากใช่ไหมสระใหญ่ไหม
ไม่เล่นน้ำหรอ
เฮ้ย ใหญ่ ค่ะตอนแรกปกติแล้วขนาดเป็นบางโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นโรงแรมที่เป็นพูลวิลล่ามันจะเล็กๆนี่ก็
ไม่ทำไงมาเดียว
อืม
ใหญ่
สระใหญ่นี่วิวสวยด้วยดูดิแล้วเขาก็ติดไฟปิงปองให้
โอ้โห
น่ารัก ชอบมากเลยอ่ะดูแบบดูสระมันแบบปูกระเบื้องสีเนี้ยมันสะอาดตาชอบมากเลยอ่ะ
อ้าวแล้วหินที่บ้านเราไม่ชอบใช่ไหม
มันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
เนี่ยไอหินแบบเนี้ยแคมูลชอบ
ชอบแม่ชอบสีนี้แม่ชอบสีนี้มาก ดูดิแล้วแบบ อาคารนี้นะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นส่วนกลางใช่ไหมของที่บ้านเราที่เช่าทั้งหมดเนี่ยแหละแล้วก็ข้างๆเนี่ยมันจะมี2อาคารซึ่งแต่ละอาคารก็จะมี2ห้องนอน
อืม
ทั้งหมดรวมกันเป็น4ห้องนอนใช่ไหม
อืม
โดยปกติเขาจะมีห้องนอนละ3เตียงมาชี้ให้ดู
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยเรื่องห้องนอน
มาให้นอนเลยมาแล้ว
เล่น
โอ้ยชิงช้าสูงมาก
เฮ้ย
ห้อยกับหลังคาบ้าน
หนูเขย่าเพราะหนูกลัวจิ้งจกแล้วเสียงมันกืออย่างนี้เลยอะ
เออจิ้งจกอาจจะหล่นใส่หัวได้
ในแต่ละห้องจะเหมือนกันเดี๋ยวพาดู1ห้องก่อนก็คือว่าเขาจะมีเตียงใหญ่ตรงนี้1ใช่ไหมแล้วก็มี
อ๋อ
อืม
ข้างบนอีก1
อืม
เป็น3ใช่ไหมแต่เราออกมาคนเยอะมากเราก็เลยให้เขาเสริมก็คือห้องหนึ่งจะเสริมได้อีก2คือทั้งหมดเนี่ยเต็มที่ห้องหนึ่งได้5แล้วก็จะเกิดมี4ห้องก็5
อืม อืม
4 20เต็มที่20คน
โห
อืม
หรือว่ามาไม่ต้องถึงก็ได้แล้วแต่มี 4 ห้องนอน
เฮ้ยห้องใหญ่มากนะห้องหนึ่งนอนได้จริงๆนอน6-7
ห้องใหญ่
คนก็ได้
ใช่แล้วก็จะมีห้องน้ำ
แล้วขอ บอกว่าแบบอากาศก็ดีมากเลยนะคะที่เนี่ย
อืม
อ๋อมีห้องน้ำอันนี้ห้องอาบน้ำเปิดไฟ
เฮ้ยห้องน้ำแบบอำนวยความสะดวก
นี่ห้องอาบน้ำนะคะอันนี้ห้องส้วมแน่เลย เปิดดูซิเปิดดูซิ
เฮ้ยห้องส้วม
ห้องส้วมไม่มี
แนว แนวญี่ปุ่นถึงแยกห้องส้วมกับห้องอาบน้ำ
แยก ใช่อ่ะ ทุกอันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันดีมากเลยก็คือถ้าใครมาเที่ยวนะเขาใหญ่แล้วก็แบบมากันเป็นแบบหมู่คณะเพื่อนๆหรือครอบครัวใหญ่
ดีมากอ่ะ เยอะๆอะไรอย่างนี้
ก็เหมาะมากเลย Club House เขาใหญ่นะคะแล้วก็ ที่นี่ก็คือมาได้ทุกฤดูนะหนาวก็น่าจะดีนะแล้วตอนนี้ร้อน
อืมหนาวดีอยู่แล้วค่ะ
หนาวดีอยู่แล้ว
ไม่
ขนาดร้อนยังเย็นเลย
ร้อนอ่ะ ยังเย็นเลยที่เนี่ยใช
ตอนนี้เป็นฤดูร้อนตรง่วันร้อนเปรี้ยงเลยแต่ตอนนี้อากาศเย็นเฉยเลยเย็นๆเฮ้ยนะปอยภูมิใจนำเหนอเตาบาร์บีคิวให้ใช้ได้ด้วย
เฮ้ย
จริงเหรอ
ใช่แต่เรามีบาร์บีคิวมาปิ้งไหม
เฮ้ย
มีเดี๋ยวเราจะออกไป
ไปซื้อสเต็กมาปิ้งได้ไหมคะ
เขาบอกว่าแมคโครอยู่แถวนี้ไม่ไกล
มีแมคโครด้วย
เฮ้ยเอาเนื้อมาเนื้อมา
นี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้
อ๋อเป็นแก๊ส
นี่ เป็นแก๊สค่ะเมื่อกี้นี้แม่บ้านใช่อัด
น้าปอยเรียนมาหมดแล้วใช่ไหม
สอนนะปอยแล้ว
คลิปไปด้วยอัดคลิปวิธีการสอนของแม่บ้านให้นะ
อืม
ก็คือว่าในตู้ในครัวเมื่อกี้มีเตาหมูกระทะหม้ออะไรอย่างนี้เสร็จแล้วก็เราเอามาเองด้วย
โห
อืม
มีน้าปอยกับน้าหลินเอามาเดี๋ยวจะไปซื้อมานั่งกินปิ้งย่างอะไรกันตรงนี้นะ
ดีเลิศมาก
แล้วตอนเช้านะคะแม่บ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำข้าวต้มให้ตอนประมาณ7
คะ ข้าวต้ม
โมง
ดีมาก
จะไม่เกิน9 โมงประมาณ7 โมงครึ่งไม่เกิน9 โมงเขาจะเข้ามาทำให้
โอ
ก็จะมีข้าว้ต้มเป็นอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ
แล้วมีห้องน้ำนี่ด้วยห้องน้ำสำหรับข้างสระว่ายน้ำเนาะ
ห้องน้ำตรงกลางแล้วแต่ละห้องที่เมื่อกี้พาไปดูก็คือจะมีห้องน้ำส่วนตัวหมดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้คือ
ก็มี 1 2 3 4 4 ห้องนอน
ส่วนใหญ่แบบนี้คือเขาสร้างไว้เป็นบ้านคนแล้วค่อยเปิดไปคลับเฮาส์หรือว่าเป็นคลับเฮาส์อยู่
เยี่ยม
แม้ว่าที่นี่เขาสร้างเพื่อให้คน
แล้วคะ
มาเช่าอยู่เลยโดยเฉพาะ
แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ commercial มากขนาดนั้นไงอืม
เพราะว่ามีหนึ่งหลังแต่ว่าที่เนี่ยนะขอบอกว่าจองยากนะ
ใช่ เหรอ
คือเขามันดีเห็นไหมก็คือมันฮิตแน่นเต็มตลอดแล้วก็เราก็ต้องจองแบบล่วงหน้านานแล้วก็เนี่ยพอดีเป็นช่วงเด็กๆหยุดเรามาวันอาทิตย์ก็เลยแบบว่าจองได้ไม่งั้นถ้าจะไปวันเสาร์ต้องรออีกนานเลย
สุดยอดเลยค่ะนี่แล้วคือแบบว่าสระว่ายน้ำมันเป็นกระเบื้องสีที่น่าว่ายไม่เหมือนสระบ้านเราค่ะ
เออ
อ้าวจะไปว่าบ้านเรา
มันแบบสีตุ่นๆไม่ค่อยชอบแต่ว่าอันนั้นก็โอเคค่ะ
มีคาราโอเกะด้วยนะ
อืม
ร้องเพลงได้
ที่ชอบที่สุดคือที่ตักผ้า
อ๋อที่ตากผ้าแบบว่า
อ๋อ
ใหญ่มาก
จริงจังแม่ก็ชอบว่าที่ไหนนะที่ไปเที่ยวเนี่ยแล้วมีที่ตากผ้าแบบเนี้ยชอบมากบางที่มันไม่มีมันลำบาก
เฮ้ยครับแทงสนุกไงเนี่ย <laughs> ท่าเร็วครับเนี่ย
เวลายิงทำนี้ นี่วาง ใช่
ไม่มีใคร
อ่ะสมมติอยู่นี้ใช่ไหม
รู้แล้ว
เอามือวางงี้
เปลี่ยน
แล้วก็ค่อย
เอากลับไปที่เดิมแม่
ยิงอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
หนูอ่ะคือหนูอ่ะหนูทำอย่างนี้หนูทำผิดแค่
เฮ้ยอัง
หนูทำผิดแล้ว
มีผ้าไหลด้วย
หนูไม่รู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรา
โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ผักครับเลยผักครับเลย
ครับฟังลูกนะถ้าลูกผักครับแล้ว
ผักค้างก็ไม่ได้หนู
ลูกผักครับไม่ได้หรอก ลูกผักครับไม่ได้เลย
เฮ้ยอย่าพาถีบดีกว่า
นี่เลย
เมื่อกี้รีวิวไว้นี่ไปยังมันสำปะหลังบ้านหนูเองค่ะ
เหรอคะบ้านหนูปลูกมันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องไปขุดมันด้วยนะคะพอถึงช่วง
ยอยอยอ
<laughs> เฮ้ยครับห้ามลง <laughs> ไม่ทันแล้ว เย็นไหม
ฮะ
เย็นเหรอ
สนุกมาก
เย็นกว่าที่บ้านน้องพิมพ์เปล่า
ลึกกว่าอีก
ลึกกว่า
เค็มด้วย
เฮ้ย อ่างมาแล้วโดดเลย
ฮะหลบไป
โอ้เย็นไหม
ว้า
น้ำเค็มนะ
โอ้เค็มมากเลยอ่ะ
เด็กจิ๋วเอาเร็วเขาลงกันหมดแล้ว
เร็วเร็วไม่เปลี่ยนชุดแย่มากตอนแรกหนูนึกว่าครับคือพิมพ์ซะอีก
ลงไหม อาทิตย์มาแล้วอาทิตย์โอ้อาทิตย์กระโดดมาแล้วเปียกหมดเลย <laughs> อันนี้ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้มาแล้ว
พิมพ์ไม่มาเหรอคะ
หนาวอ่ะเดี๋ยวมัน
หนาวถึงที่กล้ากระโดดอ่ะ
เร็วปาร์ตี้
ปาร์ตี้ต้องโดดลงเลยนะ
มาเหรอคะ
เขาเปลี่ยนชุดอยู่มั้ง
หนาวจัง
มันลึกไหมอ่ะ
ไม่ลึก
โดดเตียงกา
มันเป็น
เอาเลย
โอ้ลองทำไมอ่ะ
ลงมาเลยแบบ
มาเราจะลงน้ำแล้วนะคะ
ลึกมากอ๋อลึกมากลึกมากลึกมาก
โอ้โหจะบ้าเหรอลึกตรงไหน
ลึกมากเลย ไม่ใช่ โอ้ย
เป็นไงเด็กจิ๋วสาดดีไหม
สวัสดีสักผ้าที่คิด สุดยอด2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรเหรอโอ๊ยใส่แว่นแล้วจ้า น้ำมันเค็มอ่ะ
เด็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเกมให้เล่นเพียบเลยหนึ่งคือ dodgeball
อะไรนะ
dodgeball
จริงเหรอ
อ๋อได้เย่
เล่น
ไม่เล่นวันนี้เลยอ่ะ
สองขับรถถังปะทะเครื่องบินฉีดน้ำ
ไปเล่นที่ไหนอ่ะ
ที่นี่แหละ
บอกอะค่ะ
ลุงหมูทำไมเล่นเลยไม่ได้เหรอ
มันดึกแล้วรอปูจ๋าด้วย
ก็เล่นรถบอลก่อนไงเล่นง่ายอะตาย
dodgeball เหรอ ลูกบอลอยู่ที่ปูจ๋า
เขาต้องคว่ำเองอ่ะไม่มีใครทำเลยหลังจากที่เล่นมาสักพักเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีปาร์ตี้ชุดนอนแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นกันค่ะ
ปาร์ตี้ชุดนอนอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยเด็กนัดกันเองเหรอ
ว่าแค่แบบกินขนมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่อง สนุกไหมเด็ก
สนุกดีค่ะแต่ว่าวันนี้มีแมลงอะไรอยู่ใต้น้ำ
ๆอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเกมเล่นเพียบ